สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ช่วงนี้มีฟุตบอลยุโรปนะ ดูบอลดึกทุกคืนเลยนะ ถ้ามีถ่ายทอดนะครับ ช่วงที่พักครึ่งเนี่ยก็บังเอิญ นะ ปัดไปปัดมาก็เจอ น้องเขากำลัง ไลฟ์สดอยู่นะ แล้วก็ไปเจอองค์นี้นะครับ ซึ่งเป็นพระของยะลานะ ผมเนี่ยโตมาที่ยะลาส่วนใหญ่นะเพราะเรียนตั้งแต่ ประถม5นะจนจบม.6 เลยที่ยะลานะครับ ในช่วงนั้นนะ แล้วก็อันนี้เป็น ปี 05 นะครับ 2505 ของวัดเมืองยะลานะ วัดเมืองยะลาก็จะมีพ่อท่านชินนะครับเป็นเจ้าวาดแล้วก็พ่อท่านชินเนี่ยท่านก็เป็น1ใน3ของสหธรรมิกก็มีหลวงปู่ทิม อาจารย์นองแล้วก็พ่อท่านชินนะครับ อันนี้ก็สร้างมาจาก ผงว่านที่ใช้สร้างพระหลวงปู่ทวดปี 2497 นะครับ แต่ทำออกมาเป็นรูปพระสังกัจจายน์นะ พระสังกัจจายน์เนี่ยก็เป็นมีเป็นรูปปั้นใหญ่เลยนะ สมัยเด็กๆเนี่ยผมไปที่วัดเมืองก็หลายครั้งนะ ก็จะเป็นรูปปั้นใหญ่เลย อยู่ที่วัดเมืองนะครับ อันนี้ก็ดีไซน์แล้วก็เอาพิมพ์มาแบบนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะ ผมมีแบบนี้อยู่องค์นึงแล้วนะเนี่ยนะครับ มีอยู่องค์หนึ่งแล้วนะ แต่สวยมากด้วยแล้วก็ได้มาจากน้องที่รู้จักกันนะ เขาแบ่งมาให้พ่อเขาเก็บมาตั้งแต่หนุ่มๆนะพ่อเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่ราชภัฏยะลานะครับ เก็บมาองค์นี้จะสวยเนี่ยเห็นวรรณะสีก็น่าจะต่างกันนะ วันนั้นผมเห็นเขาไลฟ์สดอยู่แล้วก็เห็นองค์นี้นะ ก็รู้สึกว่าพอเป็นพระยะลาเนี่ยผมก็ชอบก็เลยถามเขาแล้วก็ปรากฏว่าก็ส่งมาถึงวันนี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้สักนิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองมาส่องดูเนื้อนี้นะครับ เป็นเนื้อว่านนะ เนื้อว่าน2497นะครับ หน้าก็จะ สู้กับองค์ที่ผมมีไม่ได้นะ อันนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่จะได้ความฟู ของเนี่ยฮะตัวว่านที่แบบเหมือนไม่เคยผ่านการใช้แล้วก็ไม่ได้สัมผัสอะไรมาเยอะนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีความฟูของเนื้อมากๆเลยนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวองค์ที่สวยเนี่ยผมขออนุญาตไม่แกะซีลนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้เขาโดนมือโดนเหงื่อแล้วจะเสียเนื้อนะครับ เนี่ยอันนี้จะออกสีดำกว่าหน่อยเนาะ จะมีเนี่ยพวก มวลสารแดงอะไรเงี้ยด้วยนะครับ ที่เห็นเหมือนกันเลยเนี่ยก็คือมีเกล็ดเป็นเหมือนกับ แก้วๆใสๆนะครับ แต่องค์นี้จะ ชัดตรงลายนิ้วมือด้านหลังนะ เนี่ยฮะคือเป็นพระที่กดมือนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับเนี่ยลายนิ้วมือด้านหลังจะชัดมากเลยนะ เนี่ยนะครับ ก็จะกดมือแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือองค์เนื้อออกจะเป็นเทาดำนะที่ผมมีก่อนหน้าแล้วก็สวยมากนะผมก็ติดตัวในกระเป๋าทุกวันนะครับ ท่านก็เรื่องโชคลาภอยู่แล้วนะฮะพระสังกัจจายน์นะแล้วก็เป็นว่าน97ที่เป็นอาจารย์ทิมเสกพอท่านชินอาจารย์นองนะฮะก็คือเป็นสุดยอดของมวลสารของทางยะลาปัตตานีวัดช้างให้อยู่แล้วนะครับ พอองค์นี้มาก็เลยเก็บเพิ่มนะครับ เนี่ยนะ นี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ บอกกันมาได้นะ ผมก็คงจะถ่ายคลิปแค่แบบสั้นๆนะเพื่อนๆนะ ดูว่าเป็นแบบเนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะส่วนด้านหลังขององค์นี้นะครับ นี่ก็จะเห็นลายนิ้วมือเหมือนกันนะเห็นนะเป็นรอยริ้วๆของลายนิ้วมือแต่มือผมเปียกๆร้อนๆนะวันนี้ผมก็จับเยอะเดี๋ยวพวกคราบฝ้าสวยๆต่างๆก็จะหายหมดนะ ผมก็เลยจับนิดหน่อยละกันนะครับเพื่อนๆวันนี้นะ เพื่อจะได้ทำให้พระไม่ต้องโดนจับเยอะนะ เนี่ยนะจริงๆควรใส่ถุงมือนะ เพื่อไม่ให้เหงื่อไปทำลายผิวพระนะครับ เนี่ยนะ คมชัดดีเหมือนกันนะครับแต่ก็จะเบลอร์กว่าองค์นี้นะองค์นี้จะชัดแจ๋วกว่าเยอะเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ โทนคนละสีนะแต่ก็สวยเหมือนกันนะครับ บางทีการผสมเนี่ยอาจจะแบบลองผสมแล้วอันนี้ ยุ่ยพิมพ์ไม่ค่อยติดหรืออะไรก็จะสัดส่วนก็จะเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ได้ยินมานะ เพื่อนๆลองไปตามดูใน EP เก่าๆผมจะมีถ่ายไว้ครั้งนึงแล้วนะครับอันนี้ก็ถ่ายเพิ่มวันนี้เพื่อเก็บไว้เป็น ข้อมูลเพิ่มนะครับโอเคนะ สำหรับเนี่ยฮะพระสังกัจจายน์เนื้อว่าน2497ของปี2505ที่ออกวัดเมืองยะลานะครับเพื่อนๆเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ